น้ำเสียงที่เป็นธรรมชาติ บวกกับความสามารถในการร้องเพลง ในแนวเสียงที่หายาก และถูกใจคณะกรรมการสำหรับแชมป์คนใหม่ในรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค น้องบอมธีรภัทร์ กับการเดินทางที่น่าจับตามองกับตำแหน่งแชมป์ ที่ไม่ธรรมดานะครับ และตอนนี้น้องบอมก้าวเข้ามาสู่แชมป์ในสมัยที่ ยี่สิบหก และคว้าเงินรางวัลในรายการไปแล้วทั้งสิ้น หกแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ และในระหว่างการเดินทางของแชมป์ได้สร้างความประทับใจ ไว้ในรายการไว้มากมาย ไม่ใช่เฉพาะแค่เสียงดีที่เอาชนะใจกรรมการได้แล้ว แต่ในระหว่างการครองแชมป์ของน้องบอม ยังได้บริจาคเงินช่วยเหลือให้กับผู้เข้าแข่งขันในรายการอีกด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่การครองแชมป์ ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ได้ทำสถิติเรตติ้งครองอันดับหนึ่งในเขตกรุงเทพ ครองเรตติ้งสูงสุด สี่จุดสามแปด และนี่คือแค่การครองแชมป์ในสมัยที่ สาม เท่านั้นนะครับ ยังทำได้ขนาดนี้ และเป็นเพราะ เอฟ ซี แฟนคลับของรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค ต่างชื่นชอบน้ำเสียงที่นุ่มละมุน และโดนใจจึงได้สร้างปรากฏการณ์ทำได้ขนาดนี้นะครับ และต่อมานะครับ น้องบอมได้ครองแชมป์มาเรื่อยๆนะครับ ในการป้องกันแชมป์ของน้องบอม ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ต้องเดินทางมาพบกับผู้ท้าชิง คุณแพ้คนึง น้องบอมสามารถรักษาแชมป์เอาไว้ได้นะครับ และได้มอบเงินช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านให้กับลุงแพะจำนวน ห้าพัน บาท และต่อมานะครับ ในการป้องกันแชมป์ในสมัยที่ เจ็ด ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องบอมที่ต้องมาพบกับน้องฟิล์ม ผู้ท้าชิงในวันนั้นนะครับ น้องบอมสามารถเอาชนะได้นะครับ และมอบเงินช่วยเหลือจำนวนเงิน ห้าพัน บาท และต่อมานะครับ ในการป้องกันแชมป์ในสมัยที่ สิบสี่ ในวันที่ แปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องบอมพบกับพี่เมย์ และน้องบอมก็สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ และมอบเงินช่วยเหลือพี่เมย์จำนวนเงิน ห้าพัน บาท ต่อมานะครับ ในการป้องกันแชมป์ในสมัยที่ ยี่สิบ ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องบอม พบพี่แดน บอมก็สามารถเอาชนะได้ และมอบเงินช่วยเหลือพี่แดนจำนวนเงิน ห้าพัน บาท และในการเดินทางป้องกันแชมป์ของน้องบอม เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับต่างชื่นชอบในความมีน้ำใจของน้องบอม และชื่นชอบในน้ำเสียงที่นุ่มละมุนเป็นธรรมชาติ และในการป้องกันแชมป์ในสมัยที่ ยี่สิบสอง ที่ทำให้คนในรายการต่างเสียน้ำตา เพราะแขกรับเชิญ คุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ และวันนั้นนะครับ คุณบูลคือผู้ท้าฝันคนใหม่กับเรื่องราวชีวิตที่ทำให้คณะกรรมการ รวมทั้งแขกรับเชิญถึงกับเสียน้ำตา และแขกรับเชิญในวันนั้น ก็คือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้สร้างนาทีประทับใจในรายการอีกครั้ง โดยเจนนี่นะครับ ได้ประกาศขอสร้างบ้านใหม่ให้กับลุงบูล และน้องบอมก็ขอสมทบทุน มอบให้อีก หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และต้องขอขอบคุณเจนนี่นะครับ ที่ช่วยลุงบูลขอสร้างบ้านหลังใหม่ ให้กับลุงบูลทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม คือความน่าประทับใจที่เรียกน้ำตา รวมทั้งความมีน้ำใจของน้องบอม และน้องบอมก็สามารถรักษาตำแหน่งแชมป์มาเรื่อยๆนะครับ จนก้าวมาสู่แชมป์ในสมัยที่ ยี่สิบหก ได้สำเร็จ และคุณผู้ชมจะได้เห็นความมีน้ำใจของน้องบอม ไม่เพียงแต่เสียงดีแล้วนะครับ ก็ยังมีน้ำใจที่มอบให้ผู้ท้าฝันมากมายหลายคนเลยทีเดียว หากรวมยอดเงินที่บริจาคในการแข่งขันในรายการ มากมายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม คือความน่าประทับใจในรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค นั่นก็คือน้องบอมธีรภัทร์ แชมป์ ยี่สิบหก สมัยคนล่าสุดนะครับ คือเรื่องราวในการป้องกันแชมป์ในรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค และร่วมส่งกำลังใจให้กับผู้ท้าฝันคนใหม่ในรายการด้วยนะครับ สวัสดีครับ